อยู่ไหนเด้อยู่บ้านหลังไหน
ขบวนนี้ครับ
ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้าง
ไม่ล้างนะโอเค
เขามีเกือกมาองค์อ่ะ
ขึ้นเลยครับ
สมาธิ
โอ้หัวกระไดไม่แห้งเลย
โอ้ยลูกสาวบ้านนี้หัวกระไดไม่แห้งเลยอ่ะ โอ้โหมีระเบียงไว้บ้านนี้ อย่างเท่เลย ยอด
โอ้ย
มามาน้องปุณมา มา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 
เอามาเยอะๆเอามาน้องปุณ
เอามาเยอะ
ๆมัวเจ้าหลานนั่นน่ะลูกกันไหนมันแห้งหมดแล้วนั่นยังไม่เก็บให้เลยอ่ะ
เก็บได้เยอะอยู่ค่ะท่าน
เหรอ
ค่ะ
เขาเขาเตรียมจะให้นอนห้องนี้ค่ะ
แล้วแล้วแล้วต้นนี้มันยังมายังไงเนี่ยมันนั่นมันแทรก
หูกวางป่ะหูกระจง
แทรก
ไอ้ระเบียงนี่มาแทรกต้นมัน
หูกระจงหูกระจงนะ
มันออกหน่วยแล้วเนี่ยออกดอกแล้ว
มีดอกด้วย
ตรงนั้นก็เริ่มแตกแล้วค่ะท่าน
นี่ล้อมมาป่ะนี่
จาน
ไม่ตายเหรอ
แตกยอดละฮะ
โอ้ออกแล้ว
วิวดีนะเนี่ยบ้านนี้
โอ้โหว่าไง
ไม่สนใจ
ดวงทองแทง
หลับค่ะหลวงปู่
พอดี ตีตาแป๋ว
ให้หลวงปู่ดูหน้าด้วยน้องปู
อ่าเฮ้ยหลับอย่างเดียว
ตัวแดงแดง
เออเฮ้ยหลับอย่างเดียว
แดงตัวแดงแดง
ตัวเล็กทองแพงตื่นได้แล้ว
ไม่ตื่น
ทองแพง
ไม่รู้
รู้ครับ
ใครแพงใครแพงใครไม่แพงไม่เกี่ยวตอนนี้
เพิ่งกินนมครับเลยหลับ
รู้เหรอรู้ตัว
จิ้ม
หน้าตาจิ้มลิ้นดี ขนตายาวเลยนะ
ต้องเอาต้องยายๆต้องเอาน้ำนมมาให้ได้
ต้องบีบแฟนแฟนบีบแฟนตื่นไหม
เอ้ยไม่เอา
แฟน
นอนอยู่แล้ว
น่าจะตื่น
มีหน้าที่
ลองบีบดูครับเผื่อตื่น
ตายาวๆ
ตายาวๆเนาะ
น้องปูน
น้องปูน
น้องปูนมาฟังเฉลยเหรอวันนี้
เสือเขาสอบนะวันนี้เนาะ
อ่าไปอุ้มดีๆเดี๋ยวตกปุ๊กไป
หลวงปู่อุ้มไหมครับหลวงปู่อุ้มไหม
ไม่ได้
ได้ผู้หญิง
โอ้ย
นอนอย่างเดียวเด็กๆนอนไม่มีทางตื่นแล้วไม่หลับแล้วไม่มีทางตื่นทำยังไงมันก็ไม่ตื่น
กินแล้วก็นอน
ถ้าลงหลับแล้วไม่มีทางตื่น
ผมยาว ขนยาวหัวยาว
มือใหม่หัดขับ ระวังชนนะมือใหม่หัดขับระวังชนนั่นชนนี่นะ
นี่แม่แม่มือใหม่
ก็หลายรอบ
ผมเยอะเนาะ
ผมเยอะผมยาวดีดกดี
สิบเดือนครับ
ยายก็มาอยู่ด้วยเหรอ
ผมอยู่ในท้องนาน
หัวดำปีเลยเว้ย
ผมเยอะดีจัง
สิบเดือนนะเนี่ยโอ้โหเด็กสิบเดือน
ครับ
เกิดเมื่อกี่วันนะเนี่ย
เกิดวันที่สามสิบเอ็ดตอนตีสอง
โอ้ยเพิ่งจะอายุสี่วัน
เดี๋ยวแล้วนะ
หัวเป็นไข่ไข่เนี่ยไข่
โอ้เด็กอายุสี่วันนะ
ไข่ไหม
เออตาทำไมมันมี
ดำจะมีไขมัน
ขอบตาทำไมดำดำ
ยังไม่เปิด
ใส่นอนดึก
เป็นแพนด้าเปล่า
เออ
เออเธอ
เนี่ยขอบตาเขาเป็นยังไง
มันมีขนขนขนอ่อนติด
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอบตา
แม่ขีดอาร์ไลเนอร์มาหรือเปล่า
ไงยิ้มแล้วเว้ย
เอ้าเดี๋ยวเมื่อย
ชินแล้วครับ
ชินแล้ว
จะเห่อลูกผู้หญิงไหม
เอ้ยยิ้มทองแพง
เดี๋ยวเถอะคนนั้นคนนี้สปอยเดี๋ยวคนนั้นจะตีเดี๋ยวคนนี้ไปกินนมไปกินขนมคนนี้ไปกับเรื่องของแต่ลูกเล่น
ลมลม
กินขนมของเล่นเดี๋ยวเถอะ
พ่อพ่อครอบครัวตรงนี้แหละค่ะพ่อท่าน
เออ
ต้องกลัว
ปู่นั่งนี่ดีกว่า
ใช่มันจะโดน
หลวงปู่ยืนถ่ายรูปทั้งบ้านเลยทั้งทั้งครอบครัว
นี่ไงเออครอบครัวพอดีแม่แม่ทั้งแม่ย่า
เอาละ
อุ้มดีกว่า
ย่ารุ่นยืนกันอุ้มกันได้
ไม่ต้องยืนแล้วก็นั่งนั่นนะ
รุ่นยืนถนัดอยู่ค่ะ เจ็บแผล เป็นธรรมดาเอาหมดแล้วคลอดเองเดี๋ยวก็หายเร็วต้องขาคอแล้วไปเดือน
โอ้ยโอ้ยส่งเสียงแล้ว
โอ้ยอะไรกัน
ลืมตาดูหลวงปู่ไหมลูก
ร้องไหมเนี่ยฮะ
นมัสการหลวงปู่หรือยัง ปูเนย
ร้องเสียงดังไหม
ร้องเสียงดังมากครับ
ร้องเสียงดังสุดๆค่ะ
ดังลั่นบาเลย
โอ้โหมีรีโมทให้ไม่เป็นไร
เห็นหมอบอกว่าไอ active ดีมากไม่ใช่เหรอตอบสนองดีมากใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่เป็นไรมีพื้นที่ให้ร้องเยอะ
มีคืนวันที่หนึ่งแต่ท่านอยู่คนเดียวทั้งทั้งชั้นนั้นนะกับท่าน
โอ้โหไปไหนหมดน่ะ
เพราะว่าเพื่อนเขาออกไปหมดแล้วค่ะท่าน
เขาไม่คลอดปีใหม่ค่ะเขาไม่คลอดปีใหม่ นั่งยิ้ม
พยาบาลเมื่อยครับเพราะปีใหม่อยากไปเที่ยวกันพยาบาล
หลับสบาย
หลับสบายเลยค่ะที่นี่อากาศดีมากเลยค่ะต้องเปิดแอร์เปิดพัดลม
เอามาถ่ายภาพ
ยายเห็นหลานเป็นไงบ้างอ่ะ
ย่า
พี่เมียค่ะ
ยายครับ
พี่เมีย
อ๋อในย่าในย่าอันนะ มา
อะไรอ่ะ
ต้องสลับกันอยู่เวร
โอ้
ใบสีใบสี
มาชีสุพรรณ
โอ้ย
เอามีน้ำ
ปลาปิดไงบลุ่มเลยอ่ะ
ปลาปิ่นโตมาปิดกล้วย
ไม่สมดุล
มาปิดมาปิดขันขันหน่อย
เนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวหลวงปู่จะเดินออกไปก็พอดี
ทางหูบใส
นี่นี่ยืนอยู่นี่
นิมนต์ท่าน
มีทั้งย่าทั้งยาย
นิมนต์ท่านดื่มน้ำก่อนค่ะ
เดี๋ยวรอให้หนูตื่นก่อนเดี๋ยวปู่เดี๋ยวปู่ค่อยมา
ตื่นก็ตื่นแค่แป๊บเดียวนะคะท่านพอได้กินนมเสร็จก็จะหลับทันทีเลยค่ะ
เดี๋ยวตื่นตอนดึกๆลุกลุกมาฉี่
ยาของหมอแตงไทยก็ดีดีค่ะท่าน
ทุกสองชั่วโมง
แล้วก็มีมีมีน้ำนมเลยค่ะท่านค่ะมีการเปลี่ยนแปลงน้ำนมมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขากินหยวกกล้วย กินอ้อยคุณปีกล้วย
เขากินนั่นน่ะผักแพรวแดงเขาบอกผักแพรวแดง
หัวปีบ้านบ้านกล้วยมีบ้านไอ้นั่นบ้านบัว
มีที่ชมลอดเชียงใหม่เขาปั่นน้ำผักให้กิน ว่าเอ้ยพอร้านปิดไปบอกมันไม่มีนมให้ลูกเลย
อ๋อที่เขตร้องมาไม่ตาย
แต่ยอดแล้วครับ น่าจะรอดตายแล้ว
ไม่แน่หรอก ไม่แน่ บางทีมันก็เหมือนเหมือนกับมันดิ้นตายไปพอมันออกมา
เฮือกสุดท้าย
แรงก็ตาย
นี่เห็นตัวแค่นี้รู้ไหมเกิดเมื่อไหร่ เกิดเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ได้สองปีแล้ว
ยิ้มเลยเนี่ย
เกิดตั้งแต่ปีที่แล้วเลยลูก
เขาเกิดสามสิบสามสิบเอ็ดกึ่งกึ่งสามสิบเอ็ดเนี่ย
ไม่ครับเกิดสามเอ็ดเลย
อ๋อถือว่าตีสองนี่สามเอ็ด
ใช่ครับตีสอง
ข้ามวันละ
ตีสองสาม
ใช่ข้ามวันละครับ เช้าที่สามเอ็ด
ตีสองสามเอ็ด เฮ้ย birthday วันส่งท้ายปีเก่าเลย
โอ้สุดยอด
มันฉลองกันทั้งโลกเลยเนี่ย
แม่อุตส่าห์บอกไปเลยแม่อุตส่าห์อั้นไว้นะ ให้เกิดท้ายปีเลยเธอ ยอด
ไม่รอด ปวดปวดท้องมากเล่าให้หลวงปู่ฟังเป็นยังไงตอน
แม่กะว่าจะอั้นให้ถึงปีหน้าแต่ไม่ไหวแล้วท้ายปี
ตั้งสิบเดือน
แค่วันเดียวเลยนะ
สิบเดือนกี่วัน
สิบเดือนกี่วัน ตอนท้ายๆไม่ได้นับแล้วค่ะรู้แต่ว่าสิบเดือนนะคะ
บอกว่า
คลอดคลอดวันที่หกมกราคม
ฝนจะตก
สิบ
ฝนจะตกฟ้าจะร้อง
ครบกำหนดวันที่สองก็เต็มเต็มสิบเดือนเลยค่ะท่านก็ได้เก้าเดือน กับอีก ค่ะ เก้าแปดแล้วก็
สิบเดือน สิบเดือนสิบเดือนสี่วัน
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
ยังไม่ถึงสิบ
ยังไม่ถึงสิบเดือนค่ะสิบเดือนสองวันค่ะพ่อนะ
เก้าเดือนสองเก้ามือ
เอ้าเออใช่เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้าแปด
แต่คืนนั้นก็ถือว่าคลอดยาก
ยี่สิบเก้าวัน
หมอบอกว่าเหมือนจะคลอดง่ายแต่จริงๆแล้วคลอดยาก
ไอ้มาเจ็บหมวกนะหมวกสิรุดอะ
หมวกจะหล่นแล้ว
ลองให้บอกฟังดิ
ต้องดูด
เป็นไงบ้าง
อะไรเขาเรียก
ดูด
ใช้แว่น
หัวหัวจะมี
ดูด ใช้เครื่องดูด
เครื่องที่เขาดูดที่ส้วมไง
ไอ้ตัวดูด หัวปูดเลย
นิดหน่อย
คลอดธรรมชาติเป็นยังไงบ้างเล่าให้หลวงปู่ฟังดิ
เจ็บท้องมากเลยค่ะหลวงปู่ กว่ามดลูกมันจะเปิดชั่วโมงละหนึ่งเซน เจ็บแบบเจ็บแล้วมันก็ล้าวมาข้างหลังตรงสะโพกค่ะ เจ็บแบบแล้วเขาไม่ให้ญาติเฝ้าด้วยนะคะ เจ็บแบบโอ้ไม่รู้จะเจ็บยังไง
ใช้สูตรไหนบ้าง
คือถ้าเจ็บแบบธรรมดาแล้วก็เจ็บปวดเจ็บแผลร้องไห้เสร็จมันก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ อันนี้มันเจ็บแบบเลยที่แบบร้องไห้แล้วมันก็จะไม่ดีขึ้น มันไม่มีน้ำตาเพราะมันเจ็บมากเกินกว่าที่น้ำตาจะมาช่วยบรรเทาได้ ย่าก็บอกว่าสูดหายใจเข้าลึกๆนะให้ให้ให้ความรู้ไว้ว่าสูดหายใจเข้าลึกๆไว้นะ แล้วก็ผ่อนออกเบาๆก็ใช้ พอมันไม่หนักมากมันก็พอใช้ได้นะคะ แต่พอมันหนักขึ้นเรื่อยๆโอ้ยทรมานก็ไม่หาย
หล่นไปแล้วเนี่ย
อะไรคะ
อะไรครับ
หน้ากากพลาสติก
พลาสติกนะฮะ
พลาสติกร่วงแล้ว
นอนอยู่ในใต้โคนนนน่ะ
พอดีเลยโคนต้นพอดีเลย
ใต้โคนต้นพอดีเลยอ๋อ
ไปเอามาแล้ว
ลมมันพัด
พี่ปุ๊กก็บอกว่า ให้ดูอาการมันนะความเจ็บปวดนะดูอาการมันนะ
เวทนาแท้
แล้วก็แบบ
ผมเคยผ่าตัดมาเลยชอบมองมันนะครับตอนที่มันเจ็บปวดมากนั่งมองมันมันเจ็บปวดมันเป็นยังไงนั่งมองจนมันหายไป จนลืมไปเลยครับมองไปที่อื่น
ไอ้หมวกจะหลุดอีกแล้ว
ฮะ
หมวกจะหลุดอีกแล้ว ก็พอมันปวดมากๆก็แบบคิดถึงหลวงปู่เนาะ คิดถึงหลวงปู่โอ้ แบบว่าคิดถึงหลวงคิดถึงหลวงปู่ตอนก่อนที่หลวงปู่ก่อนจะไปโรงพยาบาลว่าหลวงปู่ก็มาหาให้กำลังใจใช่ไหมคะ รุ่นคิดว่าเอ๊ะหลวงปู่มีญาณวิเศษรู้หรือเปล่าว่าเราต้องมาทรมานขนาดนี้
โอ้ยหลวงปู่ก็ทรมานทุกคน
เพราะว่าเพราะว่าก่อนจะคลอดท่านก็บอกว่าเอาลองดูจะได้รู้ความเป็นแม่ คือแบบทรมานจนแบบ มันกั้นก็กั้นไม่อยู่แบบพูดออกมากับกับลูกอยู่ในท้องนะคะ คือแบบโอ้มดลูกมันกว่าจะเปิดก็บอกว่า ลูกรักเราสู้ไปด้วยกันนะ หลวงปู่คอยอยู่นะ พูดออกมา
บันทึกไว้เดี๋ยวโตมาให้เจ้าปุนมัน ฟัง
<laughs>
เหมือนกับตัวดื้อกับแม่เลยเลย ตัวดื้อกับแม่จังเลยก็คือกันเลย
อย่างทรมาน
เนี่ยค่ะท่าน ค่ะ แต่ว่าได้ยากปานไหน
โอ้จะสั่นอันนี้ก็ว่ายากวันนี้
เอาลูกสาวกกแม่นบอก
ค่ะท่านลูกสาวก
เออก็คนแรกคือกัน คนกัน
ก็ตอนที่เขาไปในห้องคลอดก็ไม่นานค่ะแต่ว่าระหว่างที่เราให้มดลูกมันเปิดทีละเซนทีละเซนนั่นแหละค่ะมันนาน มันเจ็บแล้วแบบเขาไม่ให้ญาติเฝ้าด้วยค่ะ
เขาให้ยาเร่งใช่ไหม
เขาให้ยาเร่งแล้วก็เจาะน้ำคร่ำด้วย พี่จิมมี่ก็แอบเข้าไปในห้องรอคลอดก็แกก็ไปนวดหลังให้ หมอก็มาไล่ออกไป รุ่นก็สลืมสลือรุ่นบอกไอ้จิมมี่ ห้ามไปเด็ดขาด จนสุดท้ายก็ไล่รอบที่สองที่สามพี่จิมมี่ก็เลยได้ไป
ก็ไปทุกคนมั้งไปนวดหลัง
แอบแอบเข้าไปครับทุกคน
คนละนิดคนละหน่อยค่ะ กว่าจะได้เกิดมาเป็นคนอ่ะ
อีกแล้วหมวกเธอหัวมันเล็กไปหน่อย
มันก็อยู่
เอาใส่เข้าไปเล็กๆ
ผมมันลื่นมั้ง
รอรอถ่ายรูปครับ
เนี่ยตื่นแล้วตื่นแล้ว
เสียไหนอ่ะถ่ายที่ไหนอ่ะ
ท่านยืนตรงนู้นน่ะเขา
พอดีอยู่กันครบ
วิวในสวยวิวแม่น้ำมูลวิวในสวย
ย่ายายมา
แต่ก็ได้ได้จากมัน
นี่อยู่ด้านนี้ก็ได้
มา
รุนมาอยู่ตรงนี้
ท่านตั้งใจว่าจะมาสอบท่านอ่านหนังสือก็จบแล้วแต่ว่า หมดแรงเลยค่ะท่านเลยโอ้ยน้องคุณย่าไม่ได้ไปสอบ
มาอาจจะมายืนหลังเนี่ย อ้าวถ่ายเข้ามาที่
นี่พอท่าน
ทิวทัศน์บ้าน
เอาวิวเอาวิวแม่น้ำมูลดีกว่าครับท่านอยู่ตรงนี้แหละครับ
โอ้ ก็นั่งตรงนี้แล้วก็ดีแล้วเอา เอามาปูนี้งั้นเอาปูนี้ อ้าวมันไม่ซิโลเอตแล้วเนี่ยแสงข้างนอกอ่ะ เอาเอาเอาขึ้น
ทั้งสองแบบ
เหลี่ยมตาเลย
แลบลิ้นทำไมครับ
มีแลบลิ้นด้วย
อ้าปากอ้าปากก็แปลว่าเดี๋ยวก็หิวอีก
หิวหิว
มา
หิวแล้ว
อ้าวสมณะมานี่
นั่งข้างนิมนต์ค่ะ
เออ
นิมนต์
อ่า
ตรง
โอ้ยหมวกมันอยู่หัวไว้
ข้างหลังหน่อยข้างหลังลงลึกๆ
ท่านปรับแสงหรือว่าพออะไร
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มาพี่จิมมี่มานั่งข้างสมณะโอ้จิมมี่มาอ่า
มาทุกคนเลยค่ะเชิญค่ะ
ท่าน
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ยืนเอาก็ได้เลย
ยืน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 ก็ได้
เข้าได้อยู่
จะยุจะยุเข้ามาจะยุมาเนี่ยจะยุเนี่ยมันเนี่ย
เดินหน้า
ผ้าลง ไม่เห็นหน้าน้องปุณเลย
จับได้นะ
เออเป็นนั่งคู่กันกับปุ๊กเนี่ยระวังจะไปชนกัน
ทำไม่เป็น
มารุ่นโอ่งสัตว์
หัวหัวลองคอลองคอ
อ้าวผ้าปิดดังแล้ว
ครับนิ่งครับ
เดี๋ยว
เลยตื่นเลยตื่นเลย
ดึงดึงดึงหมวกข้างหลัง
แรง
ดึงหมวกข้างหลัง
เอ้ย
คอคองอกแตงอกมา
สิบเดือนยังนอนไม่พอเหรอ ฮะ
ตื่นแล้วน้องปุณชาคริยา
เออสิบเดือนยังนอนไม่พอเว้ย เอาเห็นหน้าสิเออถืออุ้มให้เห็นหน้าหน่อยอ้าวถ่ายแล้ว
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอนางเอกก่อนรอนางเอกก่อนนะ
รอนางเอกแต่งตัว
รอนางเอกแต่งตัวใหม่ก่อนยากค่ะมัน
โยมต้องเปิดแมสไหมคะท่านไม่ต้อง
เปิดดี ไม่งั้นมันไม่เห็นหน้าเห็นหนวดอะไรหรอก
ต้องเปิดแมสด้วย
เปิดเถอะพวกเราอยู่ในนี้มันไม่เท่าไหร่หรอกพวกเรา
อันนี้มคะเชิญค่ะมาถ่ายรูป
อยู่ในนี้มันบริสุทธิ์
พวกมันลืมตาหน่อย เพิ่งกินนมมาน่าจะตื่นยากไหม
ต้องจับคอขึ้น
เรากินนมแล้วไหมเจ๊กไรกับบ่ลูกนี่
เออ
ต้องจับเอียงขึ้น
จะร้องแล้วเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
ไม่สบายตัว
ตื่นแล้ว
อุ้มเลย
ไม่สบาย
บุ้งหมูอยู่ใต้เลยเดี๋ยวมันจะกระชับมันจะบลง
โอ้ยหล่นรุดมือซะเนาะ
คุณพ่อมือใหม่คุณแม่มือใหม่เดี๋ยวลูกจะ
หลุดมือซะเนาะ
สั้นๆ
หรือแกล้งให้ตื่นเรา
อ่ะโอเคโอเคนั่นแหละ
ได้ละ
เอามือรองคอเขาอ่ะ
เอออ้าวเฮ้ย มื่นตาเลยเฮ้ย
ให้มองกล้องไหนคะ
เปิดแม่ไปค่ะ
หนึ่งสองสาม
นี่นะคะหนึ่งสองหนึ่งสอง
ลืมหันมา
อีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
สั่น
นะครับหนึ่งสองสาม ครับผม
บ้านยังไม่เสร็จเลย
ค่ะ กินอันนี้
ไม่ร้องให้หลวงปู่ฟังสักหน่อย หลวงปู่บอกไม่ให้ร้อง
เออเว้ยมันดีมันไม่ร้องแก๊กเลยนะ
ต้องมาตอนหิวค่ะ
อ๋อ
น้องคุณน้องคุณเกิดมาอยู่ในแผ่นดินทำแผ่นดินทองนี้ค่ะก็ กราบ ขอความกรุณาหลวงปู่ช่วยอบรมสั่งสอนเป็นลูกเป็นหลานให้ได้เป็นคนดีช่วยงานศาสนา
ตั้งจิต
อ้าว
มาฝากตัวเป็นลูกหลานแล้วก็ได้
คุณก็บอกฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะหลวงปู่
ของเล่นใหม่ของชุมชน
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเขาออกค่ายกันแล้วเนี่ยวันนี้
ออกมานี่มีพี่เยอะเลยนะพี่โมพี่มะ
โดน
พี่
โดนลุม
ห้วยพี่บัว
โดนลมเยอะแล้วระวังคอระวังคอ
ไม่มีเพื่อนรุ่นเดียวกัน
พอแล้วคออ่อน
ออกมาแบบเดียว
จับติดตะยาน จับไม่เหมาะต้องลองคอเนี่ย
หน้าปาก
ถ้าจะมีเชือกนะหิ้วได้เลยนะ
ลองคออย่างเงี้ย
มีเปนะ
คออ่อน
แลบลิ้นแล้ว
หน้าปากแลบลิ้น
ปากหาว
นี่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 อย่างแม่เนี่ยถูกต้อง
นอนปานยังหาวเลย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
แล้วแม่เป็นไง
อ่าถ้าจับเงี้ยใช่เลยประคองคอ
พยาบาล
คอเขายังคอเขายังอ่อน
นอนยิ้มตลอด
เลย
อย่างนี้หัวไม่ล้านเหมือนผมแน่นอน
เดี๋ยวก็ต้องโกน
ผมถึงหน้าผากเลย
แต่ว่าพอได้กินยาหมอแตงไทยน้ำนมก็มา
เออเก่ง
ง่ายเนาะ
ดีนะคะมาเร็วอ่ะ
กินแค่กินแค่เมื่อวานตอนบ่ายตอนเย็นๆนมก็มาแล้วค่ะ
เออเก่งเนาะ
สามวันอ่ะกว่าจะมาต้องให้สู้
ใช่ใช่ค่ะจากตอนแรกสองถึงสามวันแรกไม่รู้ค่ะ
ลูกข้างบ้าน
ก็เลย
นมแรกๆเขาเรียกโคลอสตัม มันจะมีภูมิต้านทานพิเศษนมสีเหลืองต้องให้กิน
กินค่ะกินแต่ว่าตอนแรกๆนมมาไม่พอต้องไปขอนมเสริมจากโรงพยาบาลมาให้ลูกกินแต่พอกินยาหมอแตงไทยแล้วก็ไม่ต้องไปขอนมเสริมเลยค่ะ
เก่งนะหมอแตงไทย
ค่ะ
เดี๋ยวดังนะงานนี้
ก็แป๊บเดียวค่ะกินตอนบ่ายๆตอนเย็นๆนมก็มาเลยค่ะ
เร็วมากเร็วมากซีรีส์สามวันจะมา
ลูกก็เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงเบาเนื้อเบาตัวขึ้นเหมือนกันค่ะ
ใช่
ไม่บริย่างเลย
นี่บอกนี่บอกย่าง
คุณว่าสิย่างอยู่ค่ะ
ย่าง
ห้าวัน
นี่บอกแม่
สักสามสี่วัน
คือท่านสนิทต้องให้ให้ผ่านกี่วันก่อนนะครับถึงย่างได้
เดี๋ยวไหมละลายหมอเขาบอกว่า เดี๋ยวไหมมันขาดต้องให้แผลมันติดสักสามสี่วันห้าวัน
ค่ะแต่หมออาพรตะวันบอกว่าก็ไม่ได้ย่างให้มันไฟแรงขนาดนั้นรุนก็เลยสุดท้ายไม่รู้จะยังไง
ย่างก็อาพรตะวันเขาคลอดมาเยอะเขาก็รู้เอ้ย มันไม่ถึงกับละลายไหนถ้าเราไม่ไปร้อนเกิน
ไม่เหมือนโบราณที่สูงไฟใส่นะ
ออกมาแล้วสูงไฟ
โบราณคลอดเขาไม่ได้ตัดปากมดลูก
ไปไอ้นั่นเอาก้อนเสาเอาก้อนเสาไปเอาเผาไฟแล้วก็มา
ใช่ค่ะมี
เอามาห่มใบ ใบ ห่มใบ
ถ้าถ้าไม่
พับพึ่ง
เลยบางทีมัน
โอ้ยว่า
แยกมาก ก็ทำไว้
ใช่ค่ะ
ร้อน
จะไม่พอง ไม่พองเนาะ ร้อนเดี๋ยวไม่พอง
บอกเมื่อวานเนี่ยค่ะ
อืม
แม่พงบอกว่าให้เอาอิฐ ไปเผาแล้วก็เอาใบพะพึงมาห่อแล้วก็ห่อที่ผ้าขนหนูชั้นแล้วก็เอาประคบตรงที่ตรงที่เจ็บ
เอาละมีหลายสูตรช่วยกัน
สูตรนี้แหละโบราณ วันเสาร์มาเผาไฟแล้วก็ใบพับพึ่งห่อเราก็ทำน้องๆนุ่งๆกับแม่ก็ทำ ยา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 ยก็ทำช่วยกัน
เดี๋ยวปู่เถาก็มีสวนเต็ม อะไรให้ปลูกข้าวโพดปู่เถาขึ้นมาเยี่ยมเมื่อกี้ เดี๋ยวจะปลูกข้าวโพดให้กิน
มีน้ำนมข้าวโพดให้
ข้าวโพดทุกวันเลยค่ะ น้องปุณเตรียมรอรับมรดกริมมูล กสิกรรมตัวน้อยให้ฝึกทุกวัน
เลือดกรุ๊ปโอค่ะพ่อท่าน
ฮะ
เลือดกรุ๊ปโอค่ะพ่อ
กรุ๊ปโอ
พ่อบีแม่บี
กลาง
เป็นโอ
อ่ากรุ๊ปโอกรุ๊ปกลาง
บีโอ
ค่ะ
บีโอ บีโอก็ได้โอออกมา
ใส่ให้คลุกให้
อ๋อนี่บีโอ
รุ่นก็บีพี่ปุ๊กก็บีค่ะ
อ๋อ
แล้วลูกก็ออกมาเป็นโอค่ะ
อ๋อ
โอเค
นี่น่าเจ้าของรถโอบี
แล้ว
อีโบ
ก็บอกลูกว่าลูกหลวงปู่รออยู่นะหลวงปู่รออยู่นะ ก็เวลาพูดเขาก็ตาแป๋วฟังตาแป๋วฟังเพราะว่าเขาได้ยินแค่เสียงใช่ไหมคะตอนนี้ตายังมองไม่เห็น ก็บอกเขาว่าหลวงปู่คอยอยู่นะเดี๋ยวกลับบ้านไปหาหลวงปู่นะ
เมื่อคืนนี้ไม่นอนนะคะท่านรุ่นเขาก็เปิด ที่สวดมนต์ธรรมชัย
เพราะว่าตอนอยู่ในท้องก็เปิดให้ฟังประจำค่ะ
อ๋อ ดีตลก
เช้าธรรมเช้าแต่ในท้อง
หนังสือชาดกในอ่านจบไปหลายเล่มแล้ว แถมอ่านอภิธานศัพท์อีก
เออเมื่อเช้านี้ว่าจะเอาหนังสืออภิธานศัพท์ไปโฆษณาหน่อยลืมลืมลืมสนิทเลย
มื่นก็โคก็ได้มื่นก็ สมติมื่น
อ่านแล้วดีมากเลยค่ะดีมากเลยค่ะท่านค่ะ เป็นตัวแทนของชาวอโศกเลยค่ะ ตัวแทนของพ่อท่านเลย อ่านแล้วเข้าใจเพิ่มขึ้น แต่พอโยมอ่าน นั่นน่ะอ่านพออ่านไปแล้วถ้าเรายังไม่เข้าใจละเอียดโยมก็ไปอ่านอภิธานศัพท์เพิ่มนะคะท่าน เล่มที่สอบ
อภิธานศัพท์ไม่ใช่อภิธรรม
ไม่นี่ก็คิดถึงหมอออนแล้วอ่ะ
ไป คิดถึงบางอ่อน
คิดถึงบางอ่อนคือที่นอนใช่ไหม
ทำไมรู้อ่ะ อ๋อนี่สงสัยไปถามไปถามในสันโอสัน
อัศนีวสันต์
ต่อไปต้องเปลี่ยนเป็นคิดถึงน้องคุณ
เอาจะนอนด้วยกัน นี่ก็เอาจะนอน คนนี้ก็เอาจะนอน
หลวงปู่เดินมาบ่อยอยู่แล้ว
เยี่ยมมาถึงบ้านเลยค่ะ
กระไดไม่แห้งนะเดี๋ยว
ว่าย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 
อากาศดีค่ะ
ดีอากาศดีนะ
ต่อไปค่ะ
ลุงไม่ล่มมาเยี่ยมยัง เห็นไหมลุงไม่ล่มมาก่อนเลยเห็นไหม
สิบแปดแล้วสี่โมงพอดี